แฟนคลับ Official
โอ้ยเฮ้ยแล้วพวกเองจะกลับกันกี่โมงอะ
เออแล้วแต่พี่เลยอะพี่ผมอยู่ถึงเช้าเลยวันเนี้ย
พี่ที
ฮะ ขอโทษครับสุดสวย
พวกเองนี่ดูรักกันนานจังวะ
ก็ต้องรักกัน take care กันตลอดเวลาไงพี่ไม่เหมือนใครบางคนหนีแฟนเที่ยว
เอ้าไอ้นี่เนี่ย
อ่ะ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 ไม่ต้องตีกันนะพี่อีกแก้วหนึ่งโอเคป่ะ
แซะ เออ
เออพี่ครับขออีกขวดหนึ่งครับพี่
เฮ้ยพี่
หืม
นั่นคนในแก๊งพี่ปะ
ไหนอ่ะ
เฮ้ยนั่นบ้านแฟนเก่าพี่ดีมปะ
โอ้โห พี่ดีมพี่ชัดเลย อืม
ไงงั้นน่ะพี่ดีม
ให้ผมเล่นมันเลยไหมพี่
ไม่ต้องไม่ต้อง
แม่งหลายรอบ
ไม่ต้อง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 
อืม เอ้า ทำไมอ่ะพี่
พวกเองจะซีเรียสทำไมวะเรื่องพี่กับแตนก็ผ่านไปจะปีละ
แต่มันก็คบต่อจากพี่ที่ประเด็นอ่ะแถมมันเคยอยู่แก๊งเดียวกับเราด้วยอ่ะพี่
ก็แค่เคย ช่างมันเถอะ
ไม่ใช่แล้วเหรอพี่ทำไมอ่ะ
ช่างมันเถอะน่าเขามีความสุขที่จะรักกันก็ปล่อยเขาไป
อืมแล้วพี่จะกลับตอนไหนอะ พวกหนูต้องไปโรงเรียนไงนะพี่
พี่ก็ต้องไปเหมือนกัน
อ้าวมหกไม่ใช่ว่าจบแล้วเหรอพี่
เออพี่จะเข้ามหาลัยไหนอ่ะ
ยังไม่ได้คิดอะว่าจะ drop และอีกอย่างพี่ยังแก้สูตรไม่เสร็จเลย ไปกิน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 
กินกินเถอะพี่กินเถอะ
เออ
ออมเดี๋ยว ตอนกลับพี่ไปส่งนะ
พี่ก็ต้องไปส่งพี่ออมอยู่แล้วป่ะทำเป็นพูดอะ
โอ้โห นี่เด็กนี่มันน่าโดนกระตืบสักทีหนึ่งนะ
พี่ที
ฮะ
เดม เฮ้ย ดึกแล้วกลับบ้านได้แล้วลูก
เออพี่ดีมพี่
อะไร
พ่อเลี้ยงพี่อ่ะดูดิ
เฮ้ย พอทำกับข้าวไว้แล้วไปกินข้าวกัน เร็ว
มันไม่ใช่พ่อกู
เออเออเจอกันพี่เจอกันดีครับ
ดีค่ะ
นี่ค่ะ
เออ ลุงเลิกตามผมกลับบ้านได้แล้วลุงไม่ใช่พ่อผม
พี่ดีมพี่ดีมแต่งตัวเสร็จหรือยัง
เฮ้ย เสร็จแล้วแล้วใครสั่งให้เปิดประตูเนี่ยทำไมไม่เคาะก่อน
เอ้าไออย่างนี้พี่หนูก็เปิดแบบนี้มาปกติอยู่แล้วนะพี่ไปหงุดหงิดอะไรมาปะเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกไปไปโรงเรียนกันดีกว่าไป
อ้าวเบลวันนี้จะไปกับดีมเหรอ
อ่าใช่ค่ะป๊า
อ๋อโอเคอ่าดีมเดี๋ยวเออเดี๋ยวพ่อจะไปต่างจังหวัดสักประมาณสองสัปดาห์นะ
ผมบอกไปกี่รอบแล้วว่าลุงไม่ใช่พ่อผม
พี่ดีม
ก็เรียกอยู่นั่นแหละว่าตัวเองเป็นพ่ออะ เบลว่าผมดูแลอยู่แล้วไม่เหมือนลุงหรอกไม่เคยดูแลแม่อะ
เฮ้ยแล้วใครแล้วใครบอกว่าฉันไม่เคยดูแลล่ะ
ก็เห็นอยู่ต่อตาเนี่ย แม่ป่วยลุงก็ไปกินเหล้านี่เหรอพ่อเลี้ยงที่จะให้เรียกว่าพ่ออะ
แต่มากเกินไปแล้วนะ
เอาแล้วมึงจะทำไมวะจะเอาไหมล่ะอย่าให้กูบ้านะมึงอย่าให้กูบ้า
พี่ดีมพ่อก็หยุดทั้งคู่นั่นแหละ
โอ้โอ้โอ้
กูพูดครั้งสุดท้ายนะมึงไม่ใช่พ่อกู เอาจะไปไหมโรงเรียนอะ
อ่ะไปไปไปค่ะ
ขึ้นมาสิ
ออมสินพี่ขอโทษ
ไม่รู้อ่ะว่าพี่ทิ้งหนูอะเมื่อคืนอ่ะพี่บอกพี่จะโทรมา
ไม่แต่พี่อาบน้ำไง
อาบน้ำหรือทำอะไรเหอะ
เอามันมันก็ต้องมีบ้างอะตามภาษาผู้ชายอะ
หนูรอพี่ตั้งสามสี่ชั่วโมง แล้วพี่ก็หายไปเลยอ่ะ
พี่รอโอ้ โหกูเถียงมันไม่ได้ด้วยมันเก่งกว่าไม่แต่พี่รอเองตั้งนานนะเว้ยตอนเองอาบน้ำอ่ะ
ทำไมรอนานแค่ไหนฮะ
อุ้ยก็
หนูแค่แป๊บเดียวเหอะ
บอก ก็มึงบอกกูตอนหกโมงอะสี่ทุ่มมึงยังอาบอยู่อีกอะ
อันนั้นไม่ใช่หนูแล้วพี่มากกว่าเหอะ
เอาก็ของพี่มันยาวมันต้องขัดสอยอะน้อง
โหอันเท่านิ้วก้อย
โอ้โหมึงยังร้องลั่นบ้านเลยวันนั้นอะ
โหพี่พี่ไปเอากับใครมาเหอะโอ้โหอย่างนานเลย
ไม่ ฟังพี่สิพี่แค่อาบน้ำเว้ยมันแบบร่างกายมันเหนื่อยไงอ้าวพี่ดีสวัสดีพี่
ไม่บอก
สวัสดีทะเลาะอะไรกันวะเออเออมีมีน้ำปะขอกินน้ำไม่ดีคอแห้งอ่ะ
สวัสดีพี่ อันนี้นี่มีครกอยู่
ขอบใจไว้ขอบใจ
เออพี่พี่ไปต่อยกับใครมาไอ้ซอสเหรอ
อืม พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงกูงัดกับแม่งมาเมื่อเช้า thank you
โห พี่แต่อย่างน้อยเขาก็ดูแลพี่นะพี่
เฮ้ยนี่มึงเข้าข้างมันเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าพี่แต่ โอ้ย
แต่ก็แปลกนะพี่
ทำไมอีกอะ
ก็พี่เกลียดพ่อเลี้ยงตัวเองแต่พี่ดูแลลูกเขาอย่างกับน้องสาวแท้ๆเลยอ่ะ
อ่าไอ้เบลอะนะ
อืมใช่
ไม่รู้ว่ะก็เห็นมันตั้งแต่สี่ขวบแล้วอะเอ็นดูมันเหมือนน้องสาวแท้ไปแล้วอะทำไงได้อะ
อืมผมว่ามันก็ดีแล้วอะพี่แต่เลิกเรียนพี่ไปไหนปะ
พี่ออมพี่ทีพี่ดีมจะเข้าแถวแล้ว
อืม เฮ้ย
โอ้ยชิบหายแล้วพี่
เร็ว
เอาไปเร็ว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  โหแล้วกูมหกคนเดียวด้วย
โอ้ย แล้วครูแม่งตีผมตูดลายแน่หลายรอบแล้ว เจ็บชิบหายเลยอะ
แอนเราน่ะไปเรียนได้แล้วนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอเสียงออดผมค่อยไป
เราอ่ะจะคิดถึงอะไรกันขนาดนั้น
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรแทนเดี๋ยวไปพร้อมพี่เลยมา
โอเคครับ
พี่ด้วยพี่ฟอสไปได้แล้ว
อยู่ต่ออีกนี้ไม่ได้หรอ
ไม่
แล้วจะเขินทำไมอ่ะ
เออแทนเสาร์นี้ไปดูหนังกันไหม
เรื่องอะไรเหรอ
ไก่ทอดพริกคดีน่ะ
อ๋อเรื่องนี้เหรอดูแล้วดูแล้วเอิมตอนจบเหมือนจะ
จะสปอยเพื่อ
เอาเออขอโทษครับ
เอ้าพี่ๆไปดูกันมาแล้วเหรอ
เอาเบาเบาแกล้งเหมือนกันแหละ
งั้นเสาร์นี้เราสี่คนไปกันปะไปกันปะ
ว่าแต่จะไปที่ไหนอ่ะ
อืมสยามไหม
เฮ้ยได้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 
พี่เบลแล้วพี่บอกพี่ชายพี่ยัง
อ่าท่านท่านคือว่าอย่าพูดให้สองคนนี้ได้ยินจะดีกว่านะ
อ้าวทำไมอ่ะ
แฟนเก่าพี่เอง
อ๋อขอโทษนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยงั้นขึ้นเลยล่ะ
อ้าวไปแล้วเหรอ
อืมแล้วแทนจะไปยังอ่ะ
อืมไปก็ได้ครับ
ไปกัน
อ่าแท่นตั้งใจเรียนนะคะคนเก่งนี่นี่
ฮ่าฮ่าฮ่า
เธอโอเคหรือเปล่า
เออโอเคสิ
ถามจริงๆนะคิดไงไปคบกับพี่ซอสอะ
ก็เขาเป็นคนปลอบฉันตอนที่พี่เธอแอบไปผับมา
โอ้เขาก็ไม่ได้นอกใจไหมล่ะ
ใครจะไปรู้ล่ะช่างมันเถอะเรื่องมันผ่านๆไปแล้วอ่ะอีกอย่างพี่ทีมเขาก็เรียนจบแล้วนี่ก็ไม่เจอกันอีกแล้วอ่ะ
อ่าอ่าแล้วแต่เธอละกัน
เออเองนี่นะเพื่อนเขาเรียนกันจะจบหมดอยู่แล้วเนี่ยมีแต่เองเนี่ยที่ยังไม่จบ
โอ้ยช่างเถอะจานผมแก้สูตรหมดแล้วนี่สรุปผมเรียนจบยังอ่ะ
เออเออเรียนจบแล้วเออเองก็กลับบ้านได้แล้วอะ
เอ่อยังอ่ะจานผมอยู่ช่วยจานดีกว่า
โอ้ยไม่มีอะไรให้ช่วยหรอกกลับไปเถอะ
โถจานวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะที่ผมจะเรียนที่นี่อ่ะ
อ่ะฮะวันสุดท้ายใช่ไหมอ่าได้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 แล้วแต่เองเลยงั้นไปเอาเอกสารที่หอสมุดมาที่ห้องพักครูให้ด้วย
อ่า ได้รอแป๊บ
นั่นแน่พี่ดีม
เฮ้ย โอ้ยตกใจหมดมีอะไร
ทำไรอ่ะ
ก็ ไม่มีอะไรแค่มือนิดหน่อยมีอะไรเนี่ย
อ๋อพี่เคลียร์ศูนย์หมดแล้วเหรอ
เคลียร์ศูนย์หมดแล้วเรียบร้อยหมดแล้วเย็นนี้ไปฉลองไหม
ไปสิพี่ไปไปไป
เออตามนั้นแล้วนี่ใครอ่ะ
อ๋อคนนี้เหรอหนูกะจะบอกมาสักพักแล้วนะพี่คือว่าคนนี้ชื่อแทนแฟนหนูเองอยู่มสาม
เออสวัสดีครับพี่ดี
อ๋อ เฮ้ยรู้จักชื่อพี่ด้วยเหรอ
ครับพอดีพี่เบลเขานินทาพี่บ่อยอ่ะ
อืม
นี่ก็ซื่อจ้า
พี่ดีไม่ดีพี่
<laughs> เฮ้ยอะไร มีอะไร
พี่พี่
เล่นตับไหนเนี่ยไม่ตลกอะไร
พี่ดิมพี่ดิม
ดู
ซอมบี้อะไรเฮ้ยวิ่ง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 เข้าเข้าเข้าไอทีเข้ามาเร็วๆ
เข้าเข้า
เข้ามา
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
สำหรับฉันเธอโคตร perfect ฉันขอโทษที่ทำเธอเจ็บ แต่ฉันก็ยังจะเก็บรูปของเรา ฉันคิดถึงตอนเราทั้งสองเมา แค่คืนนี้มีเพียงแต่เราสองคนเธอแสนจะนวลละออฉันเลยจึงยอมนั่งนอนระทม